งานผ้าป่าวัดป่าบ่อทอง ขอบคุณที่ร่วมทำบุญ วันนี้เตรียมงาน ป่าลูกโป่ง
นะคะก็ท่องเที่ยวนะคะท่องเที่ยวทางเรา แต่เรา ปัดทานอภัยนะคะ นะคะ ก็แก้ไข นะคะ นะคะก็ท่านพ่อสมพรนะคะไทยสงฆ์ก็ร่วมบูชาไปแผ่น100 บาทพร้อมครอบครัวนะคะก็ขอให้สุขภาพของพ่อจงมีแต่ความสุขแข็งแรงสุขภาพพลานามัยที่ดีนะคะไม่เจ็บไม่จนกว่าใครนะคะก็ขอให้พ่อและครอบครัวของพ่อจงมีแต่ความสุขความเจริญนะคะสา
โอ้สวย วันนี้งาน ผ้าป่า
ธุนะคะ
ขอบคุณ
ขออนุญาตประกาศต่อเลยนะคะก็
เพื่อนๆที่ร่วมทำบุญใส่ซอง วันนี้เตรียมงาน
คุณคำมูลบัตรสีนะคะปัดสีปัดปัดปัดนะคะ
สวยไปท่านทำดีว่ะ
คนอ่านผิดกันขอประทานอภัยแล้วกลับขออภัยต้องขอโทษเลยนะแม่จ๋าแม่มาบูชากระเบื้องเหรอคะ เชิญค่ะแม่ต้อนรับแม่เลือกคนไหนคะเอาคนสวยหรือคนชำนาญการ โอ้แม่เลือกเลยค่ะแม่เลือกคนเด็ก
ขอบคุณเพื่อนๆที่ร่วมทำบุญครับ วันนี้เตรียมงาน
คนสวยค่ะขอบคุณค่ะแม่
วัดป่าบัวทอง
ค่ะแผ่นหนึ่ง คุณแม่บอกว่าแม่เลือกได้ นะคะขอบคุณคุณแม่นะคะกำลังใจกำลังทรัพย์กำลังศรัทธา ขอบคุณค่ะนะคะร่วมบุญด้วยกันนะคะคุณแม่ก็คือถือว่าเราได้อยู่ในจุดที่สูงสุดของเดี๋ยวให้ลูกเขียนให้ ลูกคนไหนนี่ลูกพี่ใหญ่ค่ะลูกอบตค่ะ พ่อเป็นอบตแม่เป็นอสมค่ะ ค่ะขออนุญาตอ่านต่อนะคะหนึ่ง คุณคำมูลปัดศรีนะคะหนึ่งแผ่นพร้อมครอบครัว100 บาทนะคะขอให้ท่านได้กลับไป100 ล้านนะคะแล้วก็ขอให้ท่านและครอบครัวของท่านจงเจอแต่ความสุขความเจริญคิดหวังสิ่งใดขอให้สมปรารถนานะคะสาธุค่ะคุณพ่ออุดมแม่อำนวยบุญศรีอันนี้น่าจะประกาศไปแล้วนะคะคุณชัยชาติภูมิหนึ่งพร้อมครอบครัวนะคะหนึ่งแผ่น100 บาทพร้อมครอบครัวนะคะเอาคนนี้เลยตรงหน้าหนูเลยละกันนะคะคุณยายบัวนา ใช่ไหมคะพอนามสกุลอะไรคะแม่ ไม่ใช่ใช่ไหมคะ ยายนามสกุลอะไรคะ ไม่ใช่ใช่ไหมคะอ๋อไม่เป็นไรค่ะคุณยายบัวนาไม่รู้อยู่ไหนนะคะก็ขออนุญาตให้ครอบครัวของคุณยายบัวนามีแต่ความสุขความเจริญทั้งครอบครัวเลยนะคะก็ตอนนี้คนยังไม่เยอะนะคะใครที่มีจิตศรัทธาอยากบูชากระเบื้องมุงหลังคา กำลังไหลมาใช่ไหมคะเรื่อยๆเลยขอบคุณค่ะ ผู้ใจบุญที่เดินทางมาจากระยองแล้วก็เขตใกล้เคียงของเรานะคะต้องกราบขอบพระคุณนะคะ
โอ้ไม่ที่เยอะๆนะ
ที่ปฏิบัติธรรม
ถ้ามีอะไรที่ขัดข้องหมองใจดูแลไม่ทั่วถึง
โอ้ โอ้ดี เห็นในเพจแกเนี่ย
ทางวัดไม่ได้ให้การดูแลดีที่สุดต้องกราบขอประทานอภัยมาณที่นี้ขอน้อมรับความผิดเองด้วยตัวเองนะคะก็ขออนุญาต
มาเป็นพันน่ะ ใส่บาตร
เอาละค่ะอันนี้ โอเคเมื่อกี้นี้นะคะคุณยายกล้วยนะคะติ่งทองพร้อมครอบครัวเมื่อกี้คุณยายกล้วย2แผ่นแผ่นละ3 กิโลคุณยายยกไหวไหม2แผ่นคู่ ไหวเนาะเก่งทั้งนั้นเลยนะคะทำไมสวที่นี่มีแต่แข็งแรง ค่ะสวที่ไหนสวแปลว่าอะไรคะยาย สาวสวยค่ะ ไม่มีสูงวัยนะคะที่นี่ไม่มีค่ะสวหนูมาสาวสวยทั้งนั้นเลยนะคะเดี๋ยวสสก็จะมานะคะ และจะบอกว่าโอ้โหที่นี่มีแต่ สาวสวยแล้วก็สาวสาวทั้งนั้นเลยนะคะต้องขอบพระคุณเลยเป็นไปได้ยังไงอายุขนาดนี้โหลดได้โหลดอีกยกกระเบื้องได้ทีละ2 แผ่น
ขอบคุณเพื่อนๆที่ร่วมทำบุญนะ วันนี้เตรียมงานครับวัดป่าบ่อทอง อำเภอประคำจังหวัดบุรีรัมย์
กระเบื้องแผ่นหนึ่ง3 กิโลนะคะ2แผ่นนี้6 กิโลน้ำหนักเราเนี่ยก็บอกห้ามยกของเกิน1 กิโลเมื่ออายุเราไต่เลข60ขึ้นไปอย่ายกเกิน6 กิโลทำให้ร่างกายเรามันจะเจอกับสิ่งที่มันตรงข้ามหรือผิดพลาดนะคะแต่คุณยายทั้งสองท่าน 2แผ่น
แม่พิมพ์ แม่พิมพ์ของท่านเองนะเนี่ย
สบายๆเลยอายเลยค่ะ
เนี่ย
นั่งตรงนี้บอกเลยอายแล้วค่ะ
แม่พิมพ์ท่านทำเองนะ
ป่ะ
ต้อง 2 แผ่นแล้วก็ 200 บาทพร้อมกับท่านครอบครัวของท่านนะคะขอให้คุณยายมีแต่สุขภาพที่แข็งแรงแล้วก็
เนี่ย แม่พิมพ์ มีก็นี่ ใครอยากจะ แม่พิมพ์
โอ้
ขอให้คุณยายไม่เจ็บนะคะไม่ป่วยมีแต่ความสุขความเจริญคิดหวังสิ่งใดขอให้คุณยายได้สมปรารถนานะคะแล้วก็คิดเงินให้ได้เงินคิดทองให้ได้ทองนะคะก็คุณยายทำมา200บาทขอให้คุณยายได้กลับไป200ล้านเลยนะคะสาธุค่ะ
ไม่ธรรมดาว่ะ
ฝน
โอ้ล่าสุดเมื่อกี้เลยนะคะคุณแม่อำไพแจงกระโทกนะคะพร้อมครอบครัว
แก้วมรกต พระแก้วมรกต
คุณแม่บอกว่าได้ยินเสียงหวานๆเดินมาดูสักหน่อยหนึ่งบูชา
องค์นี้มาจากเมืองจีน 700,000
พระแก้วมรกต
กระเบื้องไม่จริงไม่ใช่นะคะคุณแม่บอกตั้ง
เนี่ยองค์เนี้
นี่นะ
ใจมาบูชากระเบื้องอยู่แล้วแต่อยากรู้ว่าเสียงใครมัน
ยมาจากส่งมาจากเมืองท่านเมืองจีน 700,000
ว้า
พูดไม่หยุดเลยนะคะอยากจะมามองหน้าสักหน่อย
นี่แหละทำโบสถ์เนี่ยสร้างโบสถ์
อืม
บูชากระเบื้องซ้ำอีกสักแผ่นหนึ่งอีก100
เขาจะสร้างโบสถ์
บาทนะคะก็ขอให้คุณแม่อำไพจงมีแต่ความสุขความเจริญที่หวังสิ่งใดขอให้ท่านได้สมปรารถนาร่างกายแข็งแรงอยู่กับลูกกับหลานไปเป็นร้อยร้อยปีเลยนะคะขอบคุณคุณแม่และครอบครัวมากๆเลยนะคะก็ขอให้ท่านจง
พระแก้วมรกตมาจากเมืองจีนท่าน
พบเจอแต่สิ่งดีๆนะคะสา
พระแก้วมรกต
ธุนะคะท่านใดที่ยังไม่บูชากระเบื้องมุงหลังคานะคะต้องขออนุญาตใช้คำนี้ถ้า
มาจาก เมืองจีน ท่าน บูชามาจากเมืองจีน
กระทบกระทั่งกระเทือนจิตใจต้องกราบขอประทานอภัยมาณจุดนี้ด้วยนะคะท่านใดที่ยังไม่ได้บูชากระเบื้องมุงหลังคาที่วัดป่าบ่อทองเหมือนเราขาดอะไรไปสักอย่าง
ราคาไม่ขอพูดดีกว่า
นะคะเหมือนเราขาดบ้านไม่มีหลังคาไม่ใช่บ้านแน่
ส่วนมาก ค่าแรงไม่มีอะไรนะ
วัดไม่มีหลังคาไม่ใช่วัดแน่นะคะเดินร้อนๆมีร่มมากางทั้งที่เราไม่ได้เตรียมร่มมาจากบ้านเลยแต่ทำไมมาถึงตรงนี้
ทำ
ไปว่าค่าแรงทำด้วยใจดิไงมาช่วยกัน
ไม่ นั่นคือท่านได้ทำบุญท่านได้ตั้งจิต
อืม
ท่านว่า
ท่านได้รู้สึกกับสิ่งที่เรียกว่าสำคัญ
ผมแค่ พระท่านพระแก้ว
อืม
ที่สุดในชีวิตก็คือต่อบุญต่อดวงต่อชะตา
มรกตอ่ะ
แล้วก็ร่วมบุญกับทางวัดป่าบ่อทองนั่นเองนะคะก็ต้องขอขอบพระคุณท่านที่มีทั้งจิตเมตตามีทั้งทรัพย์เมตตา
ผมยัง ส่งกระจองไว้อยู่ แต่ว่าช่วยท่านว่าท่านไปให้ทำ
มีทั้งใจเมตตานะคะ ต้องขอกราบขอบพระคุณทุกท่านเลย ที่ทุกท่านได้ร่วมทำบุญบูชากระเบื้องนะคะ มุงหลังคาด้านที่ ยกไห จับไหนะคะ ยังรออยู่นะคะใครซื้อคูปองไว้แล้วยังไม่สามารถจับได้นะคะแต่ถ้าคิวเยอะมาทำบุญบูชากระเบื้องกับหนูก่อนได้นะคะ
ชอบตรงเนี้ยพี่ ทำได้ดีมากเลยชอบ
ของใหญ่ๆไปไม่หมดใช่ไหมคะ
ไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่
โอ้
นะ
เขาทำเป็นสิบสิบวันเลยนะนี่
ค่ะ
ผมไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่นะ
อืม
ก็
ไปก็หลายวัดอยู่นะ
ท่านที่เดินทางมาจากระยองนะคะที่ท่านอาจจะเป็น
มีทุเรียนด้วย มีทุเรียนด้วย
เรียนไม่ได้
โอ้ อืม
อ๋อนี่เขามาถวายแบบนี้นี่ใช่ไหม
นี่แหละก็ถวายอย่างเงี้ยแล้วก็เสียบ
นี่เรา ก็จะมาเราจะเอาไอ้ไม้เนี่ยไป
ใช่ใช่แล้วก็เสียบนี่ไง
บางทีเราเอาไม้นี่ไป
มีใครหาให้ คนมันน้อย ต้องหาแล้วตั้งไว้ให้ ไม่เลย
นี่ไง
นี่ไง ถามยายก็ได้
ว่าไงคะ
ว่าผมจะอยากเอาเนี่ยไปไปทาง
เอาได้เลยค่ะได้เลย
นี่ไม่ไงนี่ใบโพ
จ้าเยอะแยะ
บอกพระอาจารย์ บอกพระอาจารย์แล้วแหละ
จ้าเอาด้วยเอากี่เอาถุงนึงไปก็ได้นี่
เพราะผมเป็นไอ้กรรมการด้วยไงครับ
จ้า
ครับ
ถามว่าถามแฟนว่าเอาไปเยอะ
นี่พระอาจารย์นะถามพระอาจารย์
หรือไปจนถุงเดียวไม่หมดผมก็เอามามันไม่หมดแน่ๆเลย